ครับ มาถึงในส่วนของหัวข้อ DHCP Server นะครับ ซึ่งผมก็จะมาแนะนำการติดตั้ง แล้วก็การ config ไฟล์เบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่ directory นี้นะครับ เพื่อทำการติดตั้ง DHCP ผ่าน PuTTY นะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมใช้ในการติดตั้งก็เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ก็คือเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับ จากนั้นให้เราใช้คำสั่ง make install นะครับ ก็จะปรากฏให้เราเลือก option นะครับ ก็เลือกตาม default แล้วก็ให้เราโอเคผ่านไปเลยนะครับ FreeBSD ก็จะทำการออกไปดาวน์โหลดนะครับ source code นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง DHCP ให้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปสร้างไฟล์ config นะครับ ใน directory use local slash etc นะครับ ให้เราใช้คำสั่งสร้างไฟล์นะครับ dhcpd dot conf นะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปปรับแต่งไฟล์นะครับ ซึ่งผมได้เขียนไฟล์ตัวอย่างนะครับ ก็มาดูรายละเอียดในไฟล์ dhcpd dot conf นะครับ ก็ในส่วนของ subnet นี้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เป็นการ์ดแลนใบที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมแบ่งเป็นสองการ์ดแลนนะครับ ในส่วนนี้ก็คือการ์ดแลนใบที่สองนะครับ ก็จะทำการแจก DHCP ในส่วนนี้นะครับ ก็เรากำหนด range นะครับ ก็จะกำหนดว่าจะแจก ไอ พี ในช่วงไหนบ้างนะครับ ก็ผมได้กำหนดตามนี้นะครับ ในส่วนของ Option Router คือ Gateway ที่จะแจกให้กับเครื่องลูกข่ายนะครับ ก็ในส่วนของ Subnet Mask นะครับ ส่วน Broadcast Address นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเบอร์สุดท้ายของ ไอ พี ปลอมนะครับ ก็ผมกำหนดเป็นจุดสองจุดสองห้าห้านะครับ ในส่วนของ Domain Server ผมก็ใช้เบอร์ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ สำหรับในส่วนของ default lease time นะครับ ก็คือเวลาระยะเวลาในการกำหนดนะครับ ไอ พี address นะครับ แล้วก็ในส่วนของ DHCP server นะครับ ก็ยังสามารถที่จะ fix ไอ พี ให้กับเครื่องลูกข่ายได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้เราดูในส่วนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ fix ไอ พี กับเครื่องลูกข่ายนะครับ เราก็ต้องทราบ MAC address ของเครื่องลูกข่ายนะครับ แล้วก็กำหนด MAC address นะครับ แล้วก็กำหนดในส่วนของหมายเลข ไอ พี ที่จะ fix ให้เครื่องลูกข่ายนะครับ แต่ในที่นี้ผมใส่เครื่องหมายคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็คือไม่เปิดใช้งานในส่วนของการ fix ไอ พี นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการบันทึกไฟล์นะครับ แล้วก็ exit ออกมานะครับ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ ก็ให้เราเข้าไปใน directory var var slash db นะครับ ให้เรากำหนดสิทธิ์ให้กับไฟล์ dhcpd dot resit นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการแจกหมายเลข ไอ พี ให้กับเครื่องลูกข่ายนะครับ โดยปกติจะมีไฟล์นี้มาให้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็ให้เราทำการสร้างไฟล์นี้นะครับ ก็ให้เรากำหนดสิทธิ์ในการอ่านเขียนไฟล์นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเปิดใช้งาน DHCP นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะแจก ไอ พี นะครับกำหนดการ์ดแลนที่เราจะทำการแจก DHCP ได้นะครับ ก็ให้เราใช้คำสั่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดใช้งาน DHCP แล้วก็กำหนดนะครับ ซึ่งในนี้ผมจะแจกการ์ดแลนใบที่สองนะครับ ซึ่งคือ แอล เอ็น ซี หนึ่ง นะครับ ใช้คำสั่งนี้นะครับ ถ้าไม่มี error อะไรก็ถือว่าเรารันในส่วนของ DHCP เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาตรวจสอบดูนะครับ โดยใช้คำสั่ง cat นะครับ เพื่อดูว่า DHCP ได้แจก ไอ พี กับเครื่องลูกข่ายแล้วหรือยังนะครับ ครับถ้า DHCP แจกให้เครื่องลูกข่ายนะครับ ก็จะขึ้นมาบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ในส่วนของเครื่องลูกข่ายที่ DHCP ได้แจกไปนะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการให้ DHCP นะครับทำงานทุกครั้งเมื่อเราบูตเครื่องขึ้นมาครับ ก็ให้เราเข้าไปปรับแต่งไฟล์ rc.conf นะครับ ก็ให้เรามาเพิ่มคำสั่งในส่วนของ DHCP ลงไปในไฟล์นี้นะครับ ในส่วนของ DHCP enable นะครับ แล้วก็กำหนดการ์ดแลนนะครับ ที่เราจะทำการแจก DHCP ให้กับเครื่องลูกข่ายนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้นะครับ ก็เมื่อเราปรับแต่งไฟล์นี้เสร็จเรียบร้อยก็ให้เราทำการบันทึกไฟล์แล้วก็ exit ออกมานะครับ จากนั้นเราจะมาดูในส่วนของเครื่องลูกข่ายกันบ้างนะครับ เพื่อทดสอบการทำงานของ DHCP นะครับ ก็ให้เราเข้าไปในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือก Obtain นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปดูในส่วนของ Detail นะครับ เพื่อดูว่ามีการแจก DHCP จริงหรือไม่นะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องลูกข่ายได้รับ DHCP นะครับ ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ ก็นี่ก็คือในส่วนของหัวข้อ DHCP เบื้องต้นนะครับ ก็พบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปครับ ขอบคุณครับ